สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ Grand Carryboy ภายในงาน Motor Expo ครั้งที่ 30 ค่ะ และในครั้งนี้นะคะ แอนก็จะพาทุกท่าน ร่วมติดตามกับยานยนต์ที่น่าสนใจรุ่นต่างๆ จาก Grand Carryboy ตามแอนมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถคันใหม่ของแอนกันค่ะ รถคันนี้นะคะแอนเพิ่งตกแต่งแบบ sport version ใหม่จาก Carryboy มาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่ามีความน่าสนใจแล้วก็สวยงามยังไงบ้าง ตามแอนมาเลยค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะแอนก็จะพาทุกคนค่ะ มาติดตามกันแล้วนะคะ ว่าสำหรับชุดแต่งรถแบบ sport version จาก Carryboy ที่ได้ตกแต่งรถคันนี้ไปมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนหน้ากันก่อนเลยค่ะสำหรับส่วนหน้านี้อันนี้ก็คือกันชนหน้าที่ทำจากวัสดุแบบโพลียูรีเทนรหัส CB709 นั่นเองค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากพอตกแต่งแล้วจะให้ทั้งความสปอร์ตแข็งแกร่งยังดูทรงพลังอีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือ Carryboy คุ้มกว่าแน่นอนค่ะ Carryboy ไม่เคยมองข้ามสิ่งเล็กน้อยค่ะ จึงได้มีการผลิตในส่วนของโช้คอัพยกฝากระโปรงรถขึ้นมา ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ นั่นก็คือมีทั้งความยืดหยุ่น ความทนทานทำให้คุณสามารถใช้งานได้นานกันเลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่คุณนะคะ เปิดปุ่มฝากระโปรงขึ้นมาด้านในรถ จากนั้นนะคะก็มีการสอดมือเข้าไปที่ฝากระโปรงด้านหน้า คุณจะพบเจอกับปุ่มหนึ่งปุ่มค่ะ คุณกดไปเบาๆนะคะ ฝากระโปรงก็จะทำการเปิดโดยอัตโนมัติ โดยมีโช้คอัพซึ่งเป็นโช้คอัพยกฝากระโปรงรถชุดแต่ง sport version นี้นะคะ คุณก็จะทำงานเปิดปิดได้อย่างง่ายดายค่ะ จะเห็นได้ว่ามีทั้งความยืดหยุ่นและทนทาน และนี่แหละค่ะ Carryboy คุ้มกว่าแน่นอนค่ะ ชุดแต่ง sport version จาก Carryboy ยังมอบความปลอดภัยสูงสุดให้กับคุณ ด้วยระบบ 3 ล็อก alarm นั่นเองค่ะ โดยระบบ 3 ล็อก alarm นี้นะคะ จะช่วยเพิ่มเติมความปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน มั่นใจได้เลยว่ารถของคุณยังอยู่กับคุณแน่นอนค่ะ ด้วยนวัตกรรมการออกแบบที่เป็นหนึ่งมายาวนานกว่า 30 ปี และยังได้รับรางวัลอันทรงเกียรติภายใต้มาตรฐาน ISO 9001 ปี 2008 และรางวัลมาตรฐานผลิตภัณฑ์ TUV จากเยอรมนี Carryboy จึงได้คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม เพื่อมีการผลิตในส่วนของฝาครอบกระบะไฟเบอร์กลาสที่มีคุณภาพสูงอย่างในปัจจุบันนี้ค่ะ วิธีการใช้งานฝาครอบกระบะ Carryboy Sport Lid GMX ก็สามารถใช้งานกันได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เริ่มต้นกันที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือระบบ Rotary Lock นะคะ ซึ่งเป็นระบบการล็อก 2 จังหวะค่ะ เป็นชุดเปิดปิดที่จะช่วยเพิ่มเติมความปลอดภัยให้กับคุณในทุกการใช้งาน เพียงแค่คุณนะคะ ออกแรงเบาๆในการเปิดแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ฝาครอบกระบะ Carryboy Sport Lid GMX ก็เปิดให้คุณพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ฝาครอบกระบะ Carryboy Sport Lid GMX อย่างก้าวล้ำกับเทคโนโลยี ที่ควบคุมการยกเปิดปิดฝาครอบกระบะ ด้วยระบบโช้คอัพไฟฟ้าค่ะ เทคโนโลยีควบคุมการยกฝาครอบกระบะเปิดปิดด้วยระบบโชคอัพไฟฟ้านั้น คุณก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นิ้วเดียวเองค่ะ การทำงานของระบบโชคอัพไฟฟ้านี้นะคะ เราจะมีปุ่มให้คุณสามารถควบคุมการทำงานได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการยกตัวฝาครอบกระบะนี้ขึ้นลง ในลักษณะที่เสมอกับหัวเก๋ง คุณก็สามารถที่จะกดปุ่มด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นด้านขวา และฝาครอบกระบะก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ โดยยกขึ้นเสมอกับหัวเก๋งค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าคุณจะได้รับความคุ้มค่ากว่าแน่นอนค่ะ